เออลงน้อยอันนี้ลง
สวัสดีเดินนาโพ ทางไงจัน
ขึ้นเงินไป500บาท
500
500 บาท 500 กีบหรือบ่ดับ
ไปยัง
เอาอันนาแต่ว่าซื้อที่ดินถวายวัดนะเพิ่น500 บาท แมตกะเล่นี่500 บาท
บ้านเฮานี้ปะ
บอกแล้ววัดอาจารย์ต่างๆ
ก็ซื้อเป็นเงินกีบก็ได้ตัวก็คิดไล่เป็น500ก็ได้ตัว
เอาแล้วกับแม่กรคนละครึ่ง
อาจารย์ลิน
เออวัดอาจารย์ลินเขาตั้งมา
เพราะว่าเปิดพัดลมแล้วมันติด มันคือทรง
มีบ่500
บ่มือเหรอ
มื้อวันนั้นนี่เด้มื้อวันนั้น มื้อวันอาทิตย์ว่าสิไปนั่นอยู่หนองคายอยู่วันอาทิตย์มันถึงวันที่เท่าไหร่วันนี้ มีวันที่
ใบนึงก็มีแล้วใบนึงก็ได้
26
เออเอาใบนึงไปให้เราไม่
26วันนี้น่ะ
เพราะว่าปุ้มหมดวันที่ 8ที่เพราะว่าต้องได้ไปแลก
เออ26 26เออแม่นละ25เมื่อวานนี้แม่นละแม่นละ
ไปแลกเงินไป500ไป500บ่มีแล้วไป500หมดแล้ว
เมื่อกี้เพิ่นก็บ่ได้
หมอเขาได้ทาน500แล้ว500
อืมเอา
ว่าขายยามันได้ปียังไม่ได้ขาย
ก็จะเอาคนนี้ไปส่ง
ว่าจะเป็นมันนายนะ
โอ้ยจะปากเว้าต่อเตาเอาแหละ
พอละพอละ
อย่าไปเว้าต่ออย่ามาแค่ละแค่ละย้อนจะเว้าอยู่ที่ไหน
โอ้ยเป็นลม
อืมเฮ้ย
ปิดเสียง
เขาเฮ็ดมาให้ได้ขายเป็นอะไร
อย่าให้กันอย่าให้กัน
ยังบ่ฮอดคิว
แม่ก็พอแหละ
เว้าแล้วเราลา
อยู่
พอ
ใช่ก็อยาก
มันหักอัน
มันก็ถึงบ้าน
เออมันบ่ถึงบ้านก็บ่ได้
ก็เขาได้ขาย
ว่าเฮ็ดกันมาเสื้อคือกัน บาปคือกันมือ
เริ่มรายงาน
ว่า เพราะว่าเสื้อคนง่ายกันอีกละ
เสื้อ
เออเจ้าบ่เสื้อไปเจ้าบ่เสื้อคนเสื้อเจ้าบ่เสื้อเจ้าก็บ่ต้องเว้านะเขาบอกว่าบ่ต้องเว้าเจ้าบ่เสื้อแล้วเจ้าบ่เสื้ออยู่หั่น
บัก โอ้ยเห็นเซาเด้อฉันขึ้นขันแล้วเซา
แต่ละคันเว้าแล้วต่อยาวเนี่ยยาวไปอีกได้ถึง
ผ่านไปอีกแล้วเลยก็ได้
เสื้อ
เอาแห้งพอหัว
เสื้อบ่เสื้อมันก็อยู่ในใจนี่ว่าเขาก็บ่ได้อย่างนี้ก็คนทานดินแล้วเพิ่นซื้อดินซื้อ
เห็นหมุนของเราก็
เออเจ้าบ่เสื้อเจ้าบ่เสื้อแล้วเจ้าไปบอกเจ้าหลายเทื่อแล้วเจ้าบ่เสื้อเจ้าอยู่ซื่อๆเจ้าบ่ต้องเสื้อหยังบ่ต้องเว้า
หิวข้าวจ้ะ มากินน้ำกันเด้อพี่นัทจ้ะ อิ่ม อิ่มคือกัน คีบร้อยออกมาค่ะ คุณเอาคีบลงต้มให้กูได้ กูกินต้ม สักสองหน่วยก็พอ งั้นให้อีแม่ได้ละ เด้ ลูกค้า
อย่าละ มีเอง
ขอบคุณค่ะ พี่นัทสา พี่บ่าวเหรียญบาท บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
หน่อยตัววัด เวลาเพิ่นมาแพงเนี่ยมันจะได้นี้
ลงไปแล้ว ลงไป
เอาเว้าความจริงมา
ความจริงก็บอกว่า แต่ยังจะเว้ามาเห็นก่อนแล้ว แล้วสิเว้ามาเห็น สิมาเว้าความจริงของเอ้ยหยัง และเสา สิมาความจริงของเอ้ย เจ้าบ่อยากไปก็เจ้าบ่ต้องไป ข้อยบอกไปแล้ว เจ้าบ่เฮ็ดหยังเจ้าบ่ต้องเฮ็ด
เสียทั้งเวลา เสียทั้งเงิน เสีย
แม่นแล้วบ่ เสียทีละก็ดอกกระเดียมาเฝ้าที่นี่มา
เงินก็เสีย อะไรก็เสีย เดี๋ยวนี้ว่าได้อันนี้ก็มาพอดี